ครับผมคลิปนี้ก็พา FC มาซ่อมนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ นะครับของ nissan frontier TD 27 นะครับโมเดลนี้นะครับ มาดู หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ ไฟโชว์นี่ขึ้นครับไฟเบรกไฟอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าความร้อนไม่ขึ้นนะครับเกจน้ำมันไม่ขึ้นเข็มไมล์ไม่ขึ้นตัวเลขดิจิตอลไม่ขึ้น แล้วก็วัดรอบไม่ขึ้นนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับ มาดูด้านหลังก็ดูด้วยตาเปล่าเช่นเคยนะครับเรา จะดูพวกแจ็คนะครับพวกนี้เป็นลักษณะของ เป็น connector นะครับ connector เป็นขา pin เสียบนะครับเป็นปลั๊กนะครับมี3ปลั๊กนะครับ เราจะไปดูด้านในเป็นยังไงปลั๊ก พอดีเขามาซ่อมไดนะครับก็ เจอปัญหาว่า มันหน้าจอไม่โชว์นะครับลักษณะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราจะ ทำการล้างนะครับ เพราะว่าอายุรถก็20 กว่าปีแล้วนะครับ เรามาดูตรงแจ็คขาพินนะครับที่เป็นทองแดงนะครับ มันอาจจะไม่สนิทกันทำให้หน้าจอไม่ติดนะครับ ซึ่งส่งผลต่อระบบต่างๆในรถนะครับ ซูมดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นคราบดำๆนะครับ FC คราบดำๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่อาจจะเป็นสาเหตุนะครับ เราก็ ใช้คัตเติ้ลบัดนะครับ ใช้น้ำยา ขัดหรือเบนซินอะไรก็ได้นะครับ เราจะใช้เบนซินลองขัดดูนะครับ ออกไหมนะครับ เบาๆนะครับกลัวสายพินขาดนะครับ ก็ถือว่ามันออกระดับหนึ่งนะครับเราจะขัดไปก่อนแล้วก็ อาจจะใช้ใบมีดคัตเตอร์หรือกระดาษทรายลูบอีกทีนะครับ FC ติดตามได้เลยนะครับคลิปนี้ ครับในส่วนของพวกเข็มไมล์นะครับ เข็มไมล์1 2 3ประมาณ4ชุดนะครับ ก็จะมีน็อตนะครับมีน็อตนะครับ1 2 3 4นะครับ4ชุด1 2 3 4นะครับเราจะทำการนะครับขันน็อตให้หมดนะครับขันน็อต ให้มันแน่นกว่าเดิมนะครับ นะครับ จะเป็นน็อตพวกนี้นะครับให้มันแน่นกว่าเดิม เนี่ยพวกน็อตต่างๆนะครับที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ครับน็อตพวกนี้นะครับเราขันน็อตให้มันแน่นนะครับ เนี่ยโอ้ได้ประมาณ ครึ่งเกลียวเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ บางทีมันอายุมันทำงานนานนี่ มันอาจจะเป็นคอนแทคไม่สะอาดนะครับ ทุกตัวเลยนะครับทุกตัวเลย เราจากนั้นเราใช้มิเตอร์นะครับตั้งเล้ง เสียงหรือความต้านทานนะครับ รู้สึกว่าจะได้ประมาณครึ่งเกลียวเลยนะครับ มีผลมากนะครับ จากนั้นก็ใช้คัตเตอร์นะครับหรือกระดาษทรายขัดนะครับ FC ครับผมใช้มิเตอร์วัดนะครับมิเตอร์ไปไหนแล้ว สักครู่นะครับสักครู่ แล้ว ตามหามิเตอร์ครับนี่ครับผมตั้งเล้งเสียงนะครับ อ้าว ตั้งเล้งเสียงนะครับติดๆเลยนะครับ วัดตรงขั้วน็อตที่ช่างเอขันเมื่อกี้นะครับ อันนี้ติดนะครับ ตอนแรกไม่ได้วัดให้ดูนะครับตอนแรกไม่ได้วัดให้ดู พวกนี้มีผลนะครับอายุยิ่งนานยิ่งมีผลนะครับ ตอนนี้เราก็จะขัด นะครับ เราจะขัดขั้วนะครับสายพินนะครับเนี่ย เมื่อกี้ดูมันจะดำๆนะครับ FC ดำๆอาจจะขัดนะครับ ใครสะดวกอะไรก็ใช้อันนั้นนะครับเอาคัตเตอร์ขูด แนวขวางนะครับ คราบดำๆนะครับ FC เนี่ย ทำให้เขา นี่ตัวนี้น่าจะเป็น คราบสนิมทองแดงนะครับ คราบดำๆก็ออกนะครับ AC ออกอยู่นะ ขัดให้ทุกตัวนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเลยจะทำให้ดู เกินๆนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ขัดเรียบร้อยนะครับใช้คัตเตอร์ครับสรุปแล้วใช้คัตเตอร์ขัดนะครับขาพินนะครับ ก็จัดระเบียบอะไรเรียบร้อยนะครับก่อนประกอบ ก่อนจะไปลองนะครับ FC เราตามไปดูเราจะไปกัดขั้วนะครับ ขั้วแจ็คที่จะเสียบนะครับด้วยน้ำมันเบนซินเหมือนเคยนะครับ กับ เนี่ยน้ำมันเบนซินกับ เนี่ย คัตเตอร์บัตนะครับ ไปตามไปดู ครับผม ใช้คัตเตอร์บัตขัดนะครับเนี่ยตรงขั้วนะครับ ผมก็มี ร่องรอยสกปรกก็ พอสมควรอยู่ครับ จะเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับก็ รับชมนะครับเดี๋ยวประกอบลองให้ดู โอ้ อันนี้เราจะล้างก่อนแล้วเอาคัตเตอร์ลูบเอานะครับคัตเตอร์ลูบ ผมหลังที่เราขัดขั้วแล้วนะครับ กีความร้อนก็ขึ้นนะครับ แล้วก็กีน้ำมันขึ้นหลอดไฟอะไรขึ้นหมดนะครับแล้วก็ หน้าจอ บอกกิโลก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ทิป A ทิป B อะไรขึ้นหมดนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ นี่ครับสามารถกดได้ปกติแล้วนะครับทิป A ทิป B ไฟก็ติดเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ส่วน รอบนะครับรอบนี้อาจจะมอเตอร์มัน ไม่ได้ทำงานนานนะครับเดี๋ยวคิดว่าสักครู่คงไม่มีปัญหานะครับพวกไมค์อะไรขึ้นหมดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Nissan Frontier 2.7 TD 27 นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปลั๊กที่เป็นทองแดงนะครับ เมื่ออายุการใช้งานนานนะครับมันจะเกิดคราบสนิม ระหว่างข้อต่อนะครับเพราะฉะนั้นเรา ใช้น้ำยาล้างก็ได้หรือจะขัดนะครับ แล้วแต่วิธีการนะครับเพื่อทำให้หน้าคอนแทคมันติดสัมผัสกันนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ จบสมบูรณ์แบบนะครับในการซ่อมเรือนไมล์ Nissan Frontier TD 27 นะครับแล้วก็ คลิปก่อนหน้านั้นก็เป็นระบบชาร์จ รถยนต์นะครับ ได้ชาร์จนะครับขอบคุณครับที่ติดตามช่างเอ๋ทำได้สวัสดีครับผม